สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาเจอเจอกันอีกครั้งค่ะ กับช่องสาวอีสานใน USA ช่องที่ให้ความรู้ให้สาระเกี่ยวกับบอนสี ทุกชนิดทุกประเภท เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ หลายๆท่านคงจะเห็นกันใช่ไหมคะว่าช่วงนี้กระแสของบอนสีกำลังมาแรง ไม่ว่าจะเป็นบอนสีไทยหรือบอนสีต่างประเทศ ล่าสุดนะคะ ช่วงเดือนนี้มีบอนสีของจีนเข้ามานะคะ ซึ่งเกิดผลให้เกิดคู่แข่งในด้านการตลาดนะคะทำให้บอนสีแต่ละชนิดนะคะ ราคาพุ่งพรวดสูงขึ้น โดยที่เราไม่ทราบกันเลยล่ะค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอบอนสีบ้านๆนะคะ ที่มีราคาถูกๆนะคะ ที่เราเห็นในชุมชนในหมู่บ้านของเราได้ปลูกกันไว้เยอะแยะ นั่นก็คือสาวน้อยประแป้งค่ะทุกคน สาวน้อยประแป้งเป็นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ เป็นต้นไม้เสริมบารมี ดึงดูดโชคลาภ ปลูกง่าย เลี้ยงง่าย ชอบแดดแบบรำไร ปลูกในดินร่วนปนดินทรายได้ค่ะสาวน้อยประแป้งถือว่าเป็นบอนสีชนิดหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกันกับบอนสีที่มีชื่อว่าบอนสีเกาะเกร็ดค่ะ บอนสีสองชนิดนี้จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันมากนะคะ จนทำให้หลายคนแยกแทบไม่ออกเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเอาลักษณะความแตกต่างของบอนสีเกาะเกร็ดมาให้ทุกท่านดูนะคะ ที่สะดือของใบนะคะจะมีจุดสีดำๆค่ะ และจะมีสีแดงสีชมพูสีขาวกระจายบนพื้นสีเขียวของบอนสีเกาะเกร็ดค่ะ วิธีสังเกตนะคะ สาวน้อยประแป้งนะคะ จะมีจุดสีขาวเยอะกว่านะคะ เยอะกว่าบอนสีเกาะเกร็ดนะคะ ตอนที่เขาใบแก่ค่ะ บอนสีเกาะเกร็ดนะคะ จะมีจุดสีแดงสีชมพูนะคะ ตอนที่เขาใบแก่ค่ะ สังเกตความแตกต่างได้ชัดเจนเลยนะคะสำหรับใบบอนสีสาวน้อยประแป้งกับบอนสีเกาะเกร็ดค่ะสำหรับลุงป้าน้าอาท่านใดนะคะ ที่ไปที่ตลาดบอนสีนะคะ แล้วถ้าเกิดเห็นราคานะคะของสาวน้อยประแป้งนะคะ อยู่กับบอนสีเกาะเกร็ดนะคะ ก็พยายามสังเกตนะคะ จุดแตกต่างให้ดีนะคะ ว่าชนิดนี้เป็นบอนสีสาวน้อยประแป้ง หรือว่าเป็นบอนสีเกาะเกร็ดนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดได้นะคะ และภาพสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นวิดีโอจากทางบ้านค่ะ ที่ส่งมาให้ดูนะคะ เป็นพืชมงคลเป็นบอนสีบ้านๆราคาถูกๆนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ